สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2567 มันเป็นช่วงแห่งการฤดูแล้งเข้าแล้วนะครับ เต็มรูปแบบเลยก็ว่าได้อ้าวในเมื่อถึงฤดูแล้ง วันนี้ จะทำการปรับสภาพดินโดยใช้ ฮิวมิกบวกอะมิโนครับนี่ครับอ้าวนี่กำลังใส่อยู่ นี่ครับ ที่สวนซ้ายนี้นะครับฮิวมิกบวกอะมิโนตาหญิงงามนะครับ พี่น้องครับโคกหนึ่งมี2ต้นต้นหนึ่งใส่2กิโลสรุปแล้วโคกหนึ่ง4กิโลนะครับโคกหนึ่งใส่4กิโลครับใส่แค่4กิโลเองก็อยู่ในลักษณะเช่นนี้ วันนี้มาทำการ เปรียบเสมือนปรับสภาพดินครับปรับสภาพดิน ทุเรียนก็ใส่ช่วงเวลานี้นะครับ ถ้าใส่ช่วงหน้าฝนเขาอาจจะฝนอาจจะเอาไปชะล้างลงคลองหมดก็ใส่ช่วง แล้งๆนี่แหละครับ สำหรับ ทุเรียนแปลงนี้ ก็ติดดอกเรียบร้อยแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะจับผลผลิตได้หรือไม่นี่อยู่ลักษณะเช่นนี้ครับนี่ครับ ก็เติม ฮิวมิกบวกอะมิโนก็แล้วแต่สวนนะครับเทคนิคขึ้นอยู่กับสวนบางสวนก็ใส่ช่วงเวลานี้ก็ใส่แคลเซียมนะครับไข่แคลเซียมทางดินแต่สวนผมก็เติมแคลเซียมทางดินด้วยแล้วก็ฮิวมิกบวกอะมิโนด้วยคือปรับสภาพดินไปในตัวเลยครับก็คล้ายๆกับปุ๋ยอินทรีย์นั่นแหละครับ ก็ปุ๋ยอินทรีย์ก็จัดลงไปเลยครับ ก็อยู่ลักษณะเช่นนี้นะครับ ใส่4กิโลนะครับ โคกหนึ่ง4กิโล ก็หวานๆไปทั่วสำหรับปุ๋ยอินทรีย์นี้ก็ สังเกตดูดีๆนะครับปุ๋ยอินทรีย์ จะมีทุกที่เลย หว่านไปทั่วพื้นปฐพีเลยก็ว่าได้นะครับ อยู่ลักษณะเช่นนี้ครับ ก็มีบางท่านถามมานะครับว่าที่ท่านใส่ปุ๋ยอินทรีย์ที่ลงไปในดิน ทุกพื้นที่ของสวนเลยแต่แปลงนี้มันเป็นแปลงเล็กๆนะครับเป็นพื้นที่เล็กๆก็พอที่จะสามารถใส่ได้ทั้งสวนเลยก็คือปุ๋ยอินทรีย์ก็คือขี้ไก่อัดเม็ดก็อยู่ลักษณะเช่นนี้นะครับนี่ครับก็หว่านไปทั้งแปลงเลยก็มีทั้งหมดเลย แล้วทีนี้สำหรับตรงโคกของเขาก็วันนี้ก็มาเติมฮิวมิก บวกอะมิโน ฮิวมิกฟูวิกบวกอะมิโน บางพื้นบางจังหวะบางเวลาก็ใส่ปุ๋ย ขี้ไก่เหมือนกันครับก็สลับกันไปสำหรับปุ๋ยอินทรีย์แต่ส่วนใหญ่จะเน้นที่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับก็อยู่ในลักษณะเช่นนี้ ก็ติดดอกบ้างแล้ว ก็บางต้นก็ติดดอกแล้วบางต้นก็ยังนะครับเพราะเป็นทุเรียนที่อายุแค่3ปีนิดๆยังไม่ได้บังคับให้เขาติดดอกนะครับเพราะไม่ได้ทำสารก็ถึงออกบ้างไม่ออกบ้างก็แล้วแต่เขา ก็อยู่ในลักษณะเช่นนี้ครับนี่ครับก็มีให้เห็นบ้างเล็กๆน้อยๆแต่บางท่านช่วงเวลานี้ก็ต้องใช้แคลเซียม ครับแคลเซียมทางดินนะครับ ช่วงเขาติดดอกนี้ก็เน้นไปที่แคลเซียมนะครับส่วนมากนะครับ แต่ต้องขอย้ำนะครับว่าแต่ละสวนนี้ใช้เทคนิคไม่เหมือนกันเลยก็ว่าได้นะครับ ที่ผมเกริ่นมานี้ก็คือที่สวนของผมต้องทำแบบนี้นะครับ แต่บางสวนไม่ได้ทำแบบนี้นะครับ อยู่ลักษณะเช่นนี้ สรุปวันนี้มาเติมฮิวมิกฟูวิกอะมิโนบวกกัน 3 อย่างนี่แหละครับ ตรงโคกของเขา แต่สำหรับภาคพื้นดินที่อยู่โดยรอบรวมเลยก็คือปุ๋ยขี้ไก่หรือปุ๋ยอินทรีย์ ก็ออกมาอยู่ลักษณะเช่นนี้นะครับ โอ้ยช่วงนี้เวลาแล้งแล้งมากนะครับ อุณหภูมิตอนกลางวันโอ้โหร้อนสุดๆ กลางคืนอ้าวเย็นสุดๆ ก็โอกาสที่ใบจะไหม้ได้ ก็ขาดไม่ได้ก็คือ ธาตุสังกะสีนะครับ พี่น้องที่สวนของผมก็เติมธาตุสังกะสีมาตลอดเวลาครับสรุปแล้วก็วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดี มีความสุขสวัสดีครับ